นี้เรามากระต๊อบ ที่ปฏิบัติธรรมเก็บอารมณ์
อะไรผมอธิบายก็ได้
ครับผม
ก็ที่นี่เป็นที่ปฏิบัติธรรมของคนทิเบตครับ นี่เขาจะอยู่เป็นปีเป็นเดือนเป็นอะไรเงี้ยบางคนก็3 ปี3 เดือน3 วันอย่างเงี้ยก็ความเชื่อของเขา ส่วนใหญ่เขาก็อยู่ข้างในนี้ แล้วก็จะไม่ออกมา <laughs> พบปะกับพวกเรา
ครับ
พวกเราก็เลยต้องแบบเงียบเสียงเบาๆหน่อย
ครับผม
เขาอยู่เยอะประมาณ70 กว่าคนครับ ส่วนใหญ่จะเป็นพระ ส่วนใหญ่จะเป็นพระ และพระเหล่านี้ส่วนใหญ่ก็ปริยัติมาบริบูรณ์แล้วคือจบ การศึกษามา ระดับหนึ่งแล้วก็มาปฏิบัติต่อ โอเคครับ
<laughs>